โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับchannel ของเรานะครับผมจะมารีวิวเบรกนะครับผมการ์ด Magic the Gathering product ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ชื่อว่า Double Master นะครับผม 2022 นะ ซึ่ง product ตัวนี้ มันก็จะมีทั้งDraft Booster แล้วก็ Collector Booster นะ ออกมา 2 แบบ แล้วก็ราคานี่ก็ ราคา P 8,500 บาทนะครับ ราคานะวันนี้ product ออกมาได้ประมาณสักไม่เกิน 5 วัน 5 วัน 7 วันเนี้ยนะ ราคาวันนี้นะ 9,500 ถึง 10,000 บาทนะกล่องนี้นะครับผม นะราคาขึ้นไวนะล็อตนี้เป็นล็อตไทยนะเราจะเห็นสังเกตสติกเกอร์นี่เห็นไหมมอกอันเบลเลอร์เลยนะครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคือการ์ด Magic เราเล่นนี่เราต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคนที่ซื้อหนึ่ง Collector Booster แบบผมเนี่ยนะ จะได้promo 1ใบเป็น mana rock ประจำบ้านของทุกคนนะครับ คือ Sol Ring นั่นเองนะ Sol Ring ใบนี้เป็นฟอยล์นะครับ แล้วก็กรอบเป็น retro แต่ art เป็น modern ไม่งงนะ art modern นะ ไม้ใบ อะไร ไม้ใบเหล็ก <laughs> ไม้ใบเหล็กนะคนวาด art modern กรอบ retro นะครับผม foil promo นะครับ เยี่ยยาวเว้ยอ่ะโอเค มาดู product นี้นะครับผม ชื่อว่า Double Master 2022 มี 4 ซองนะ 4 ซอง 1 ซองก็จะมี หลายใบ แล้วก็ มันจะมีแบบ หลาย art ด้วยแต่ละใบนะ full art กับไม่ full art นะ แล้วก็ฟอยล์เยอะมากนะครับ เนี่ย how much luxury นะครับ can you find in a single booster นะ Collector Booster นะครับรีวิวให้ครบทุกด้านนะ What are Collector Booster เออ ขออ่านนิดนึง Collector Booster are the ultimate way to add the unique and exclusive card to your collection ก็คือเป็นทางที่สุดยอดที่จะสามารถเพิ่ม การ์ดที่เป็น exclusive นะครับ เข้ามาใน collection ของคุณนะครับ Ton of foil ก็คือมีฟอยล์เยอะมากนะ แล้วก็ special card treatment นะครับผมก็คือเป็นหน้าการ์ดที่เป็นแบบลักษณะแปลกๆนะครับผม แล้วก็ more await inside every pack นะครับ มี 4 ซองเองนะ ซองละ 2,500 บาทนะ ราคาณปัจจุบันนะ อ้าว มีซอง มีซ้อนในซ้อนเว้ย อะไรของมึงวะเนี่ย อ่ะ เปิดมาอีกที นะ โอ้ ซองก็จะเป็นดำๆนะครับ ชุดนี้นะครับด้วยตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ดู เขาเรียกอะไร list มานะว่ามันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดมานี่ผมเซอร์ไพรส์ทุกซองแน่นอนเพราะกูไม่ได้ดู list มารู้แค่ว่า สิ่งที่แพงคือ Wrenn and Six นะแล้วก็ อีกใบหนึ่งน่าจะเป็นลิเลียนามั้งที่เป็น art แบบ foil เขาเรียกว่าอะไร foil H foil อะไรสักอย่าง foil H นั่นแหละนะ โอเค นี่มองเห็นไหมนะโอเค common นะเราข้ามนะครับ1 2 3 4 5โอเค common 5ใบ อันนี้คือเปิดครั้งแรกนะขอนับนิดนึง uncommon นะ uncommon ใบนี้ไม่รู้จักนะข้าม ใบนี้ก็ไม่รู้จักข้ามเฮ้ย มันเริ่มมาเป็นไอ้นี่ละไอ้คอยตัวนี้ก็โอเคนะเป็นใบ reprint นะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็น art ใหม่นะ full art ของมันเป็น common นะ reprint มาเป็น common นะครับ ใบต่อไปเป็น common เหมือนกันนะ อุ้ย Burning Tree นะครับไอตัวนี้คือ เขาเรียกอะไรอ่ะใบใช้อ่ะมันเป็นแบบ ลงมาแล้วมันก็เหมือนไล่ฟรีอ่ะมัน add mana แดงแดงแดงเขียวเพิ่มให้เรานะอันนี้ uncom นะ2-1 Young Pyromancer นะครับใบนี้ foil นะ Young Pyromancer foil นะ ต่อไป uncom อยู่นะ Crew Trap นะครับผมเป็น land นะครับเป็น land uncom โอเค โอ้ full art นะ ใบต่อไป rare แล้วนะครับ66 Child of Alara นะครับผมฟอยนะ rare ใบแรกออกมาแล้วนะ rare นะครับเป็น Koragaj's Command นะครับ Koragaj's Command ใบนี้ก็ คือใบใช้อะแหละนะ หลาย deck ได้ใช้นะครับอันนี้เป็น full art แล้วก็ borderless นะครับผม rare นะครับปิ้ง Lava Lance นะครับผม Lava Lance ก็เป็นชุดเดียวกับ พวกอาราล่าแหละนะ Child of Alara เมื่อกี้นะครับ rare ออกมาเยอะแล้ว Mythic นะ Mythic นะครับ Cave Walker ด้วย สีเขียว mythic สีเขียว Cave Walker ขอปังๆแรงๆแพงๆเฮ้ย foil S หรือเปล่าวะ ไม่ใช่สีเขียวแล้วมั้งเนี่ยอะไร15 Emrakul เฮ้ย อันนี้เขาเรียก foil S หรือเปล่าอ่ะ575คืออย่างนี้ครับ Emrakul ตอนเรียก texture ใช่ไหม texture foil นี่ราคา Emrakul อยู่ที่400เหรียญเอานะ400เหรียญเอา การ์ด Kingdom ล่าสุดนะแสดงว่ากล่องเนี้ยผมซื้อมา 8,500 ตัวนี้ cover ไปประมาณ 10,000 บาทแล้วนะ Emrakul นะครับ สวัสดี Emrakul นะ เอ็มรากู นะใบหมื่นกว่าบาทนะเนี่ยถ้าฟอยล์มันถูกต้องนะเขาเรียก texture foil ใช่ไหมโทเค็นเป็นซอมบี้นะช่างแม่มันนะไปก่อน เอ็มรากูกูต้องได้เข้า sleeve ก่อนนะ
เขาบอก10กล่องออกใบหนึ่ง texture
10 กล่องออกใบหนึ่งเหรอครับ texture โอ้
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ดิดมากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับผม10 กล่องออก texture 1ใบนี่คือ texture เลยเหรอเนี่ย Cave Walker เอ็มรากูนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตหาข้อมูลนิดนึงนะว่าตอนนี้ CKD ราคาไปไหนแล้วนะทำไมมันใส่ยากจังวะ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ดีแล้วมั้งเนี่ยเอาออกเอาออก เดี๋ยวไว้ใส่ที่บ้านดีกว่านะอันนี้ขอแยกไว้ก่อน เอ็มรากูนนะครับผม ไม่ได้เอาสลิปแบบหลวมมาด้วยนะ โอเค เก็บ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 เลิกเปิดเลยได้ไหมเนี่ยตอนนี้ขอปิดคลิปตอนนี้ณบัดนี้เลยได้ไหม <laughs> ผมจบที่ใบนี้แล้วอย่างนี้เขาเรียก texture ใช่ไหม ถ้าใครรู้ว่าอันนี้ texture หรือเปล่านะเบอร์575นะพิมพ์มาในคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าใช่ texture foil หรือเปล่านะเอ็มรากูนนะครับผม creature ที่เก่งที่สุดในโลกของ Magic นะณปัจจุบันคือเอ็มรากูนนะครับผม อ่ะเปิดต่อดีกว่า คนดูแม่งรอนานแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งพูดเยอะกว่าเปิดเว้ย คือ cover แล้วกูคุ้มแล้วอะบล็อกเนี้ยกูไม่รู้แล้วว่าที่เหลือจะได้อะไรไม่สนแล้วนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะเปิดเอาคอนเทนต์อย่างเดียวสักครู่นะขอแยก full art กับไม่ full art ก่อน อึดใจเดียวนะ รับประกันความไวแน่นอนเพราะ common เราข้ามนะครับผม อะไรก็ไม่รู้ข้ามไอ้นี่อากูสปี ไป uncom นะครับแมงมุม uncom ดีมอะไรสักอย่าง Shaman นะ ยัง uncom อยู่ Lightning Bolt ไม่ฟอยด้วยณปัจจุบันนะไฟใบไม่ฟอยเนี่ยเขาหากันเยอะกว่าใบฟอยนะ Lightning Bolt ทุกคนรู้กันนะว่ามันมีตั้งแต่ 1993 หรือ 1996ไม่รู้ตั้งแต่มี Magic อะนะ คนรู้กันนะครับ uncom นะปิ้ง อ้าว IOK นะครับผม IOK นะครับ Inquisition of Kozilek นะนี่ก็ uncom ระดับเทพอีกหนึ่งใบนะทุก deck ต้องใส่ที่เป็นสีดำนะ Common Foil Spell Pierce นะครับ Foil Full Art นะ ใบใช้ทั้งนั้นแหละ Uncom 04 Warp Omen โอ้ reprint ด้วย Warp Omen นะครับ reprint มาหน้าตาสวยเชียวนะ เป็นกำแพงลงจั่วไม่มีอะไร Rare นะครับเป็น Dark Steel Plate นะ Dark Steel Plate เสื้อกันตายนะ เรียง rare อยู่นะ Assassin Trophy นะครับผม โอ้ art นี้มันหน้าตาแปลกๆก็ไปทำลาย permanent นะครับผมพังอะไรก็ได้นะ ใบต่อไปขอ mythic อีกได้ไหมได้ mythic อีกแล้วนะ เบอร์400กว่านะ ดูสีดีกว่า สีแดง mythic สีแดงเหรอ mythic สีแดงค่าร่ายอะ ไล่สอง Dockside ขอ Dockside ได้ไหม มีขาไหม ขอดูขาหน่อยนะ ขาว่ะ มีขาหนึ่งสองใช่ไหม Dockside foil etch ด้วย เฮ้ยดีนะที่เลือกเปิดต่อดีไม่หยุดคลิปไปเมื่อกี้นะครับผม นะ นี่ทำคลิปไปนี่กูจะกล้าลง YouTube ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนมากระทืบที่บ้านหนูเนี่ย นะ Dockside นะ ดีสุดในสีแดงแล้วแพงสุดด้วยนะ แล้วก็ art สวยด้วย art full art ยังไม่สวยเท่าอันนี้เลยนะ ผมชอบ art นี้ของ Dockside มากกว่านะครับเฮียขายใบเก่าเลยดีกว่าเว้ย อ้าว rare artifact เป็น อะไรอะ Orrery Vorlachen Orrery you cast spell เหมือนแฟดเลย เฮ้ย เก่งนี่ว่า เฮ้ย น่าจะแพงไว้ใบนี้ พี่ดิดใบนี้เขาเล่นกันไหมครับ เล่นนะ โอ้ใบเล่นนะครับ Vorlachen Orrery นะครับผมของartifact ของโดเวนบาน เฮ้ย ไอ้ห่า ว่าแล้วทำไมมันแพง ว่าแล้วทำไมมันแพง token Fairy Rogue นะ เออ โอเค เฮ้ย สองซองก็เหนื่อยแล้วอะ Dockside ว่ะเฮ้ย ทุกท่าน Dockside foil etch นะ Emrakul texture Dockside foil etch แม่8,500เข้าใจแล้วว่าทำไมกล่องนี้มัน8,500นะเอามาต่อกัน นะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าใบ common โยนไว้ตรงนี้ uncom ไอตัวนี้ rare นะ สมัยก่อน rare ทุกวันนี้โดนด้อยค่าเป็น uncom Biogenic Upgrade นะ อันนี้ก็เพิ่งมาหมาดๆเลยมั้งเนี่ย common Rampant Growth นะครับผม common โบราณนะ uncom เป็น01เป็น Blood Artist เฮ้ย สวย ใบนี้ Blood Artist สวย Blood Artist นี่ใบเล่นนะ ของ deck แวมไพร์นะครับ Common เป็น Unearth Unearth reprint ด้วยนะ ขาย EDH ชอบนะ common เป็น Oracle ตัวเดิมนะ Coiling Oracle Rare มาแล้ว Rare มีขาหนึ่งหนึ่ง มีขาหนึ่งหนึ่งมีขาหนึ่งหนึ่งเปิดเลย Boom Tender เฮ้ยแพง ไอ้นี่แพงอยู่ แต่ตอนนี้reprint แล้วเราคงราคาลงมาแล้วแหละ แต่ก็เป็นใบที่คนเขาหากันนะ Boom Tender Rare นะครับ22เป็น multicolor เป็น Grim Flayer อ๋อ ไอตัวที่ว่า ความสามารถยาวๆ หนาๆเนี่ย ไอตัวนี้ผมเล่นไม่ทันนะ ไอชุดเนี้ยนะ แต่ Grim Flayer เนี่ยเขาฮิตมาก แล้วก็ตัวนี้เป็น full art ใบแรกของมันนะ ไม่ฟอยนะครับ ใบต่อไป mythic อีกไหม rare นะครับ 66 น่าจะได้มังกรสักตัวนะวะ Child of Alara อีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวนะ Grim Flayer นี่แยกมาในฝั่งรอดไหมยาเลย เดี๋ยวแยก art อย่างเดียวดีกว่าว่ามัน full กับไม่ full เนาะ <coughs> โอเค Child of Alara เอาหมดแล้ว เฮ้ย ยัง เฮ้ย Surgical เฮ้ย ใบแพงครับ อันเนี้ย Surgical นะครับจิ้มไปที่graveyard แล้วก็ล้วงจากมือล้วงจาก library นะครับ แล้วมันเป็นฟอยล์ด้วย full art ด้วยนะโอ้ย ฮิตทุกซองนะครับ ฮิตทุกซองเลย Surgical นะ full art นะ Foil S เปล่าวะเนี่ย ฟอยล์ธรรมดานะ full art foil นะครับ อุ้ยแต่ Surgical เราครบ4ใบแล้วเราขายนะ อย่างเงี้ยเราขายดีกว่า เฮ้ย อ่ะ มาต่อเลย นี่เอาไปตีแตกนี่โดนกินเอ็มลากูนไปแล้วนะเนี่ย ดีนะไม่เอาไปตีแตกกับเพื่อน คือบล็อกเนี้ยรอดจากน้ำมือพรรคพวกผมเรียกไปตีแตกมาได้นี่ถือว่า บล็อกมันมีบุญนะบุญคู่กับเรานะอ่ะไปต่อ1 2 3 4 5 บัตร artist อันนี้หน้าตาธรรมดา แต่ก็เป็น art ใหม่อยู่ดีเนาะเขาวาดใหม่ โอ้ อันนี้มันเป็นใบเก่านะ มันเป็นใบยึด รุ่นเก่า แต่เขาก็ใช้กัน Spell Pierce อีกแล้วนะ Full Art Common ผมหาตัวนี้อยู่นะ Monastery Swiftspear นะครับ หาอีก 4 ใบ เพราะว่าจะใช้ 2 deck เลยนะ ปิ้งตอสโกนะครับผม นะ โม่2จั่ว uncom นะ IOK Foil ใช่ไหมเออ foil นะ IOK Foil Rare เฮ้ย Mythic Mythic ผมอยากได้ Imperial Seal ผมลืมบอกไป ผมอยากได้ Imperial Seal นะ แต่คงไม่ใช่อันเนี้ย22 22 Seasonal Pyromancer โอเค ใบเล่นนะครับ Seasonal Pyromancer นี่ถือว่า ใบเล่นอ่ะ ผมหานะ แต่ก็ยังไม่ครบ 4 นะ ก็จะได้ครบนะคราวนี้นะครับ น่าจะมีอยู่ 2 ใบ Rare เป็น 33 ใครวะ <laughs> น่าจะเป็นของ EDH มั้งเนี่ยนะ Other Creature you control have Death Throne Death Throne คืออะไร โอ้ช่างมันนะ ข้ามดีกว่า นะครับ เอาเป็นว่า ใครชอบก็มาบอกแล้วกัน Rare นะ เป็น Damnation เป็นฟอยล์แบบอะไรเนี่ย ฟอยล์ H นะ Damnation Foil H ราคาตกอยู่ที่ประมาณ 40 ดอลนะใบนี้ 4-50 ดอลอยู่นะครับ ก็น่าจะโอเคแหละเนาะ โคตรโอเคแล้วกัน Damnation นะใบใช้หมดแล้วมั้งเนี่ย Mythic Mythic เขียวใบสุดท้ายนะ ขอเป็นลายหนึ่งมาร์คโพด้วย มาร์คโพคนวาด Bird of Paradise ด้วย เป็นลายหนึ่ง Concordant Crossroad นะครับผมMythic นะ ที่เก่งที่สุดในสีเขียวเลยก็ได้ว่าได้นะครับผม All Creatures Have Haste นะ โอเค หมดแล้วแหละใบสุดท้ายโทเค็นนะครับ เป็นโบนะครับผม รอดทุกซองครับ ท่านผู้ชม รอดทุกซองนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไป recap ให้ดูดีกว่าเนอะขออนุญาตนะครับ จะได้เช็คราคาด้วยนะครับผม โอเคครับ มา recap ให้ดูกันเนอะว่าเมื่อกี้ได้อะไรบ้างนะ ก็ถ้าเป็น uncom นะครับ เป็น full art ก็มี Lightning Bolt นะครับ ไม่ฟอยนะ IOK นะครับผมfull art เหมือนกันนะ ฟอยใบไม่ฟอยใบนะครับ Dark Steel Plate นะ ใบนี้นะครับ ด้านบนนะ เป็นรอย seal เห็นไหมเป็นรอย seal ซองนะ error นะ ได้มาใบหนึ่งฟอยนะครับ แล้วก็ Boom Tender นะ ประมาณ 18 ดอลนะครับ Child of Alara นะ ไม่ได้เช็คราคาหรอกนะ ได้ 2 ใบนะ H ใบหนึ่งธรรมดาใบหนึ่งนะครับLavalanche นะครับ เป็น foil H นะครับผม Damnation foil H ครับผม น่าจะประมาณ 20-30 ดอลนะ ไม่รู้นะ อาจจะเกินมั้ง Assassin Trophy Full Art นะครับ Kolaghan's Command นะ ของคู่กันนะครับGrim Flayer นะครับผม แล้วก็Marchesa นะครับผม The Black Rose นะ Marchesa The Black Rose นะ สวยอะใบเนี้ย แต่ไม่รู้ราคานะครับ ต่อไป Surgical Extension นะครับผม เป็นInstant Full Art นะ แล้วก็ฟอยล์ด้วยใบนี้นะครับ Vodalian Orrery นะครับผม เป็น Alternate Art แล้วก็เป็น Full Art ด้วยนะ Art ใหม่นะครับ โอเค ต่อไปนะ Mythic ที่ได้นะครับ มี Emrakul Texture Foil นะครับผม เช็คราคาล่าสุดอยู่ที่ 300 ดอลลาร์เอานะครับ ใบนี้นะConcordant นะครับผม น่าจะประมาณ 20 ดอลมั้งใบนี้นะครับ 20-30 ดอลนะ Seasoned Pyromancer นะครับผม ก็ยังไม่แพงมากนะ แต่เนี่ย Dockside นี่ครับ 130 ดอลเอานะ ตกราคาประมาณ 3-4 พันเนอะใบนี้ครับดอกสาย เพราะฉะนั้น 2 ใบนี้รวมกันเนี่ย คิดว่าน่าจะ cover แล้วนะ กล่องที่ผมเปิดนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ คอนเทนต์นะครับผมDouble Master นะ 2022 นะครับผม ขออนุญาตจบลงแค่นี้แล้วกันเนอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ